หัวมันคักๆได้น่ะเนาะ ใหญ่แล้วมันลงหน่อยละ
เออนั่นแหละมันตั้งหน่อยตั้ง
พี่น้อง หัวมันแซง อุ้ยยายมันหัวใหญ่อยู่เด่น
เออเออมันไปเป็นอยู่ไปปลายผุนอยู่รอ
ซับแตกจัวโลดพี่น้องมันแซง
อยู่รอเหงาบ่มี
บุ้ยหัวบักใหญ่นึง
หัวใหญ่มาก อุ้ยปกตินะมันแซงนะมันสิเกิดอยู่น้ำเซ่น้ำเซ่น้ำห่วยส่วนมากพี่น้องคะน้ำหมองสีบ่ค่อยมีหรอกน้ำบาดน้ำปลาแต่ว่าอันนี้เอามาปลูกเอามันก็ถือว่าเป็นหัวอยู่เด้หัวใหญ่ได้นี่ ถือว่าใหญ่นะคะแบบนี้ถือว่าใหญ่มาก สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไป สวัสดี FC นิลุยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมากุ่นมันแซงพี่น้องค่ะ ใส่มันแซง
ใส่หน้าเขี้ยวมันแซง
แมนอยู่บ่แอมเคี้ยมันอยู่นี่แมนบัวแอม
เยี่ยมไหม
พี่แอมเคี้ยมันพี่กลมันแซงพี่น้องคุณพ่อเพิ่นปลูกไว้สิมากลมันแซงนะคะ
ใส่แอมเงา
อยู่บ้านสวนมีทุกอย่างจ้า
เอายาเจีย
พี่น้องมีเคี้ยมันแซงม่วงก็เป็นดอกพี่น้องเคี้ยมันอยู่ใส่แน่บอมีจะเคี้ยก็คือว่าสามสี่เงาคือเห็นเงาเดียวใส่
มัน
เออนี่เดี๋ยวย่ายเงามันว่านี่
น้ำตาลลงทั้งคนแล้วคนอยู่นี่ก็ได้
มันวัดน่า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 
อย่าสับทอกันเดียวกัน
นี่บ่ท่อน้ำนี่เงามันเงานั่นคน
เออ มันแซงพี่น้องมันแซงเจ้าเคยกวนบ่
คนงานอยู่เป็น
เขาก็กวนง่ายตัวน้ำบาน
นั่นหัวมันนี่หรอบ่
บ่
จังบ่เที่ยใหญ่ได้แอมอันนี้ก็บักใหญ่นะนี่เที่ยสองสามเครื่อง
เอามันเราปลูกไว้3 ปีแล้วว่ามันขยายเนาะมันขึ้นเครือไม่นะ
เดี๋ยวดำๆนี่บ่แม่นจริง
ฮะ
นี่นี่อิหยังอันดำ
บ่แม่นมันสุดแล้ว
เที่ยมันสิเป็น
เอามาเอาใส่เสียมปุ่นเสียมเอามาเอาสิกวน
นี่ก้นหมองนี่ก็ได้นี่
เออก็สิกวนขางย่ายมันยังไปเบิดเด้อนี่
แม่นถ้ามันเป็นหัวมันก็ไปเบิด
กวนมันแซงพี่น้องเคยเห็นมันแซงบ่ครับ เป็นอย่างคือเอิ้นมันแซงมันบ่นี่มันเป็นติงไปจังซี่ มันเป็นติงไปจังซี่เขาเอิ้นมันเป็นแซงแล้วมันก็สิไปลงหัวนี่ เห็นบ่มันเป็นติงไป ลางเทื่ออั่นบ่ลงก็มีเด้น้ำไปน้ำเป่าก็มีเด้อ ไปลงใส่นอบาน
ตัวนะ
มันบ่ตัว แต่เฮาต้องนำไป มันลงคือเก่าแต่ว่ามันสิลงหัวหน่อยหรือหัวใหญ่แค่นั้นล่ะ
สิลงไก่หรือไก่เท่านั้นสิ บ่าวสีเขียว ของพญาหอมเละ มันลงบ่ เหงามาก
อยู่เหงามันต้นลงดี
เออจังว่าสิก้นเบิ่ง
เบาเบา
บ่าวสีเขียว
ขอนั่งให้กำลังใจแล้วกันเนาะ
เจ๊หญิงกับหูสากเคียมันแซงอยู่บ่
อืม
เอาเจ้าคือบ่เคยไปกวนบ่
บ่เด้
ไปหาทางลูก ไปสิเอา
โทรศัพท์เนี่ย
ไปสิเอาหัวมัน นี่นะ
นี่ไง โอ้ย
ย่านเบา
มันบ่ลงมาดอก
อีสิบะเอ้ยอย่านเปล่า
มันอยู่เทิงพุ่น
เอา
ตายกัน
ลอกเสือ
เขามาพี่ โอ้ยพี่ยายลาแซงมันละ
อืม
ที่ไปลงใส่ละนี่
หามันไปแล้ว
ไปที่ใดก่อนหมูมา นั่นแหละเลยหัวนี่ ใส่
โอ้ย หน่อยค่ะ ปานห้องอีเนอร์
บ้านสู้มันไปอันเฮาบ่ได้มันนี่แมันบ่
อืม
มันก็สิไปลงหัวเบิดได้นี่
มันหัวอยู่ไสมันสิปงอยู่หันได้หวานตีไปได้
อันผู้ดันอันกระดันมามองถือมองทางล่างใต้ตัวบทอีก
เออ โอ้หัวเก่ากะซ้ำนี่มันบ่เป็นแล้ว มันบ่ลงหัวมันลงหัวหน่อยครับ
บ่เดียบบ่เหยียบบ่เหยียบอย่าตัว อิหยังน่ะ หัวมันละบ่นี่ลุยน่ะ
เป็นแต่เป็นหัวอยู่
มันย้อน เออ สีม่วง
ได้ยัง
หลายแต่ละยายละ
อืม
แมนมันละ
บ่เป็นหัวตัวนี้
หลายคักแต่ว่ามันบ่หัน
ปงไปยาว มันบ่ลง
อุ๊ย ซับหัวพอแล้วคนสวยพอแล้วนี่นะ
บ่ลงแล้วคันมัน อันนั้นหัวกันหัวบ่คือยาวเด้
อุ้ยคือจะเป็นตะไงเถอะ
โอ้ย
ใส่
มันบ่แม่น
โมเมน
ดีใจเบิด
โอ้สับเถือกนี่หัวมันนี่หนีได้ละนี่
เอาใส่บานอันนี้
เออแม่นอยู่
ใส่หัวมัน
ลุย
เดี๋ยว
มันต้องอยู่หันละหัวใหญ่เด่น
ไงนึง
อยู่หันละขวดเบิ่ง
เดี๋ยว ตั้งท่าใหม่ก่อน
เออขวดขี้ดินออกอ่ะขวดดิน
อุ้ยหัวบักใหญ่นึงตัวนั้นนี่ลุย
นี่เด้โอ้พ่อแม่
โอ้ย
ละเอามือ มันต้องอยู่หันละ
บ่แม่นไปซับอยู่หม้องนั้นล่ะ
แม่มันสิลงนี่ล่ะซุ่มนี่ล่ะอันลง
นี่ละหน่อยมันอยู่นี่
หัวมัน
มันบ่ลงมันบ่หัวใหญ่มันดินแกนแล้วบ่ไปปลูกหม่องที่ดินใส่ ป้าบ่เห็น บ่ลง
มันมาแต่ใส่เอา
อยู่หันละ
อยู่หันคือบ่เห็นเนาะนี่ลุยเนาะซอออกซอมา
มันต้องเลือกก็หัน
หัวมันคักๆได้น่ะเนาะ ใหญ่แล้วมันลงหน่อยละ
เออนั่นแหละมันตั้งหน่อยซ้ำนั่น
พี่น้อง หัวมันแซง แซ่บแท้ๆเด้อนี่สิบอกให้เด้อค่ะ
ซี่
อุ้ย
ว้ายพี่
น่ะก็ยังหวานอยู่รอนั่นล่ะกวนลง
เบิดล่ะ
มันอยู่พี่
เลิกๆกวนลงเลิก
เบิดพอดีล่ะนี่ลุยเบิดพอดีล่ะ สับสองเทีย
อุ้ย
เอ๊ะ
เอามันยังหัวใหญ่ๆอยู่เลย
เอายังว่าจะฝ่าวงัด สุดแล้วบ่
มันหัวใหญ่อยู่เลยยายเนาะหัวใหญ่อยู่เลยนี่
เออ สุดแล้วบ่เบิ่งป้าเบิ่งสุดแล้วบ่บ่ทันได้
มันแตก
บ้านสุด
สุดยังอยู่นี่นี่นี่คนลง มันดินแกน
เคลียร์แห้งๆโหลดถือตาเจกันไป
แตกบุญเบิดล่ะ
โอ้ยนี่ลุยนี่ลุย
เอาใหม่มันบ่ขึ้นน้ำแซงแหม เริ่มต้นใหม่ เอาหัวใหม่เด้อ
อันเข้าเจ้าปลูกน้ำดินทรายบ่ยาย
เออ
ที่เราได้อะไรน่ะ
เออนี่ใส่อยู่คู่สามันน่ะ
ผู้ใด
แม่ตอน ได้เครื่องตามตัวเนี่ยโอนว่าคนปีกะ
อยากทายปวดเครียด
นี่บ่ลง
เอามีหวยได้ล่ะนี่ลุยนั่นเออ
มีหัวได้ยิงนี่
นี่นั่นล่ะหัวมันนั่นนั่นล่ะคนต่อไปมัน
มันลงนี่มันลงนี่
เออเออคนไป
เดี๋ยว มันลงนี่แอมมันลงอยู่แอม
เออมันลงอยู่
คุณดินมันง่าย
ถ้าลงนี่นิ้งถ้าลงนี่จ้อจ้อจ้อ คนสวยสิเอาหัวมันให้เบิ่ง เอามันขาดอยู่ลุม คนบ่เป็นบ่ได้กินเลยมันเสี่ยง
โอ้เขาเจ้าขาย20 บาทเขาซื้อเด้
เอาพอซื้อยังวะ
แม่ไม่เห็นน้ำเห็นน้ำมัน นี่ถ้าเป็นหัวนี่ มันบ่นะ
มันต้องกดลงมาแต่ทั้งแอมผลจังสิได้ดี เพราะว่ามันลงเลิกอยู่เด้อนี่
ใส่หัวมัน
มันยังเลิกอยู่
ได้จักหัวล่ะ เว้ยนอนตาแข้งคักลูกไม่ไงอันนี้แม่
เอาวินเนอร์สมนานะ
ว้าย
ขี่โอ้ยเมื่อยขี่เยอะรถเกี่ยว
เมื่อยขี่รถเกี่ยวยายตอมเขาก็เลยนอน
นั่นเด็หัวมันขลออยู่เอียมนั่น บ่แม่นบ่น่ะคือบ่เอา
โอ้ยจะเป็นผู้ตาย
นั่นเด็เออหัวมันตัวนั้น
แม่นควบเราล่ะ
ห่วย ทางนั้นเป็นจังไดน้อบานนี่
เสาะเสาะที่ซับเปีย
ลงหัวอยู่ แต่ว่ามันลงเลิก
มันดินแกนพร้อมแอมมองนี่
ดินใครไม่รู้
ลองเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวถ้าเห็นหัวใหญ่จังเบิ่ง
มันไม่จักเงาละบาด
นี่ดิ
คุณมาพี่
นั่นคนต่อไป หาเงาพักติว
ใช่ เบิ่งมันเด้ออย่าเบิ่งนี่เด้อ
โอ้ย
มันหัวใหญ่บ่
กะสิหัวใหญ่ค่ะหัวใหญ่กว่า มาลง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 
หัวใหญ่กว่ามันแซง
อุ้ยยายมันหัวใหญ่อยู่เด่น
เออมันไปเป็นอยู่ไปป่ายผุนอยู่รอเงาบ่มี
ซับแตกจัวโลดพี่น้องมันแซง
อยู่รอเงาบ่มีไปคนอยู่รอไปป่าย
คนนี่หยัง ลองดูแล้วกันเนาะ
คนมันแซงสิยาว
ใส่ไม่มีอยู่บ่
นี่ตัวน้อยจังสิกลเนาะ
แล้วว่าจะใส่คือสิมี
พยาเองเอามาปลูก
เรามาปลูกไว้3 ปีแล้วว่า เอามาปลูกให้หมูยากเฮ็ดหยัง
โอ้ ก็เลยจะขอว่าอยากให้หยัง
เออขวางไม่อยากน้ำมันเห็นอย่าง
ละแอมมันเป็นอังสิล่ะมันก็ลงหัว
แมนถ้ามันแตกมันติงสั่นมันก็ลก
ขั้นสั่นสิเอิญมันแซง มันเป็นแซง
เอาไปหาปลาเนี่ยใช่ล่ะ บอกเฟซเนี่ย บอกมัน
ภาพหลานใส่
ใบหม่อน
ซับขาดเครื่องหัวหน่อยคัก
แอมติงคือหลายแถมนะ แอมติงมันคือหลายแถมมันจะเป็นหัวบ่
เป็นล่ะมันลงหัวละหน่อยนั่น
ผมเลยขอสักหนึ่ง
นี่น้ำแอมนี่
มาเบิ่งหัวมันนี่ หัวไม่ใหญ่หรอก แต่ก็เป็นหัวอยู่
ไก่ไก่ยัง
<chuckles> มันดินเหนียว
แอมนี่สู้ตายได้พี่น้องคันกลมันกลนั่นกลนี่แอมแบบเก่งเด้อ
อุ้ยแต่ว่าหัวใหญ่แฮง
ใช่
นี่น้ำเหล้ากำลังไห้กำลังสวะ
บ้านสวนสมบ้านสวนมีวัตถุยาง
นี่
ย่าอยากได้มันเขากำ
นี่
เออน่ะยายมันต้องกลมาทั้งลุมคือแอมนี่เห็นบ่มันลงหัวเจหญิง
คน หัวใหญ่แท้ คนขึ้นไปแล้ว
และแล้วน้องก็เจอ
แอมหมานก็มูสมมันไปแลนใหม่หมานอยู่ดอก
นี่
ต้องนัมเบอร์วันให้เอื่อยเล่า
ยายมันเขากำอยู่หน้าบ่
ห่วยหลาย
เอามาปลูกแน่
เดี๋ยวสิ
นี่ลุยไปถ่ายคลิปมันเขากำ
แตกหมู่อยู่มีนี่อยู่
มันสักคู่บ่หรือเปล่ายาย
มันจะคู่
เป็นต้นเคลื่อนอันนั่นนะ
เออมันตายแล้วล่ะ
มันเออ
บุยใส่แม่
อืม
นี่ แบบมัน
อัน
นี่แหละพี่น้องกิจกรรมยามว่างบ้านสวน <laughs> บ้านสวนนี่มีทุกอย่างนะคะ
บ่จ๊ะ
บุย
หัวบักใหญ่นึง
หัวใหญ่มาก นี่ลุยกับเฮินเทียบอยู่บ่ทันได้ได้อยู่
<laughs> เจ้ากระสู่ข้างเนาะแม่เนาะ
ฮะ
เจ้ากระสู่ข้างเนาะ
มันเนี่ยมวนดีได้ไปกดมันแซงอ่ะ
มันลงมันเทียมกันสองอันเนาะ ลง
ยังอยู่
ลงมาแอมเรานั่น
เออสองอันเลย
ขั้นมองไหนมันลงมันลงทางสั่นโลดเจยิง
คนต่อไปก็ลงไปเรื่อยๆ
เอาบักกระจกบ่มาดึงออก
โอ้ยกระจกดึงก็บ่ได้อีหยังเลยเนาะ
นี่ดึงเหอะ
ดึงเฮอะอันนะทั้งสั้น
โอ้
หวานคือบ่ลงบ่ลงอยู่ หวานมันบ่ลง ออกมาแล้วนี่
อีพ่ออยู่ไส
นะ
เบย
มันอยู่เหงาใดเนี่ย มันอยู่เหงาใดเนี่ย
โอ้แน่
เออ
อีกแล้วแม่
จังสี่เหรอเด้ ขั้นอันมันแซงขั้นบ่ซับถือก็บ่เห็นมันเด้
สีเดียวกันก็ขี้ดินมันอยู่ขี้ดินดำมันก็สีดำโลดหัวมัน
คุณแอมเห็นแล้ว
เห็นบ่
บัว
หัวใหญ่บ่แอม
ใหญ่
มันแท่ง
หัวใหญ่
เออ
เฮ้ย ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
บ้านสวนเนาะมีทุกอย่าง
ใช่ตัวนี้
เดี๋ยวแอมแฟนข่อยกำลังเอาน้ำมาใส่
แอมก็หัวใหญ่แท้
ให้กูคนนะที่ เอาใช่ มันเป็นแซงลงมาค่ะ
เราไปใส่บุนี่
แอมรอนั้นสิลงหัวไหลได้แอมมันเป็นเงา
แม่นแล้วเขา แม่นแล้วเขาเมื่อได้บ้านบ่
รถเราอยู่หันนี่
โอ้เรากิน
นี่บ่ นี่ ลงหัวด้วย
เออมันเป็นจังสันลงหัวดีนะ เอาแอม
แล้วอันนี้คือจังยาวๆรอดรอด
เออ มันยาวๆ เอ้า อันนี้หน่อยๆ ฟังไว้ให้มันปง
เดี๋ยวดีครับเนี่ย
แซ่บคัก
ว่า
ใช่หลังนี่ไง
แย่หัวหนึ่งขออยู่นี่
ป่าซับ
ลงคันลงหัวแล้ว ลงเบิดทุกติ่งเลยแอมนั่น
บ่ซับออกแล้วเนาะ
ติดเด้ ถ้าเปียกมันซื่อๆ
อุ้ยแอมหัวนี่แอม หัวใหญ่บ่
โอ้ สะดุ้งเลย
เลิศ ก็ยังว่าเงาได้ ถ้ามันลงมันลงโลด
ส่วนมากมันสิไปไกลๆ สิไปลงอยู่ คันซั่นเขาเจ้าคนสิเดินบักใหญ่บ่
ลงหัวบ่แอม
บ่ไปตลาดบ่เห็นว่าซั่นนี่
ไป ไปเฮ็ดหยัง ไปซื้อหยัง
ไปซื้อหยัง
เลิศ
แล้วหุงข้าว
น้องคะ นี่คือผลงานวันนี้นะคะ ผลงานที่ไปโกนมื้อนี้พี่น้อง มันแซง เฮาก็โกนหม่องเดียวเด้ พอแล้วปลูกไว้สามหม่อง อุ้ย ปกติน่ะมันแซงน่ะ มันสิเกิดอยู่นำเซ นำเซ นำห้วย ส่วนมากพี่น้องคะ นำหม่องสิบ่ค่อยมีดอก นำบ้าน นำป่า แต่ว่าอันนี้เอามาปลูกเอา มันก็ถือว่าเป็นหัวอยู่เด้ หัวใหญ่เด้นี่ ถือว่าใหญ่นะคะ แบบนี้ถือว่าใหญ่มาก เพราะปกติมันจะลงแต่ซ้ำนี่ กระดอกกระแด ผลงานวันนี้นะคะ มันแซงผู้ใดเคยกินคอมเมนต์มาพี่น้องคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะ